สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจาะชีวิตคิม ไทยแลนด์จบแค่ม.3 กลายเป็นเถ้าแก่100 ล้านก่อนอายุ 40 คิม ไทยแลนด์เปิดใจเผยชีวิตจบแค่ม.3 ประสบความสำเร็จเป็นเถ้าแก่ 100 ล้านก่อนวัย 40 เล่าที่มาของการแต่งตัวเลียนแบบผู้นำเกาหลีเหนือ วางแผนไปเที่ยวโชว์ตัวที่เวียดนาม ช่วงคิมกับทรัมป์เจรจาสิ้นเดือนนี้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2562 ที่บ้านเลขที่ 666 ถนนสุขุมวิท อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบนายอุเทน เหลืองแสงทอง หรือฤทธิ์ปากน้ำ อายุ 41 ปี ผู้จัดการบริษัทริสนีออนไลน์จำกัด ธุรกิจด้านสื่อป้ายโฆษณา ผู้ซึ่งมีใบหน้าบุคลิกท่าทาง นายคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือ นายอุเทนหรือคิม ไทยแลนด์เปิดเผยเรื่องราวว่าต้องย้อนกลับไปประมาณ 5 ปีที่แล้ว ได้เห็นข่าวทางโทรทัศน์ออกข่าวผู้นำเกาหลีเหนือ เรารู้สึกว่าหน้าเราแลดูคล้ายๆคนนี้เหมือนกันนะ ลูกเห็นผู้นำเกาหลีเหนือในทีวี ถามป๊าป๊าไปทำอะไรในนั้น เลยนึกสนุกตัดชุดใส่เหมือนตัวจริง สำหรับอาชีพด้านธุรกิจป้ายโฆษณาที่ทำอยู่ทุกวันนี้ นายอุเทนเล่าว่า ตัวเองเรียนหนังสือไม่เก่ง จบแค่มัธยมที่ 3โรงเรียนวัดสะเกต สมัยนั้นยังเด็กคิดว่ามีแค่เสื้อวิน มาขับวินจักรยานยนต์รับจ้างก็อยู่ได้แล้ว ประสบอุบัติเหตุขาหักสองข้าง ผ่านมา1 ปีคุณพ่อส่งไปช่วยงานคุณลุงที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นร้านรับจ้างทำป้ายโฆษณา อยู่ย่านตลาดสมเพชร ช่วยงานคุณลุงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านผลิต ด้านบัญชี ด้านการตลาด ติดต่อลูกค้า เหมือนกับเราเป็นเจ้าของร้านเองเลยทำให้เราได้รับประสบการณ์ตรงนั้นมาครบวงจร อยู่ช่วยงานคุณลุงอยู่2 ปี ก็กลับมาเปิดร้านที่ถนนสุขุมวิทสำโรง สมุทรปราการแห่งนี้ ทำเป็นกิจการของครอบครัว รายได้ทั้งหมดตนมอบให้คุณแม่เป็นคนบริหารจัดการ เป็นกงสีของครอบครัว รายได้ที่หาได้จากการทำธุรกิจสื่อโฆษณานี้ ตนทำมาประมาณ 10 ปีกว่า เริ่มต้นจากศูนย์ ปัจจุบันมีทรัพย์สินรวมๆประมาณ 100 ล้านบาท สามารถพูดได้เต็มปากว่าประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยวัยแค่ยังไม่เต็ม 40 สิ่งที่ทำให้ตนประสบความสำเร็จในเวลารวดเร็ว เพราะถือหลักคิดดีทำดีทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตก็มีแต่สิ่งดีๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ